สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้มาแชร์ความน่ารักของน้องอังเปาที่มีอายุได้ 3 วันแล้วค่ะ น้องอังเปาเกิดในช่วงวันตรุษจีนพอดีค่ะ สำหรับสายแม่เป็นสายพันธุ์แองกัสแบงกัส ซึ่งทางเราได้มาจากตลาดนัดค่ะ แม่ซาร่าเราได้มาจากตลาดนัด ซึ่งทางเราก็ไม่รู้ว่าแม่ซาร่าไปตั้งท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ที่มาที่ไปของสายทางพ่อ ส่วนสำหรับน้องอังเปาก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ คลอดง่าย ฟื้นตัวได้เร็ว สามารถดื่มนมได้ภายใน 20 นาทีค่ะ หากน้องอังเปามีอายุมากกว่านี้ อาจจะทำให้เป็นการง่ายกว่าที่เราจะสังเกตว่าสายพ่อจะเป็นสายพันธุ์อะไร เท่าที่สังเกตดูน่าจะเป็นสายพันธุ์บราหมันค่ะ หากท่านใดมีความรู้ช่วยแนะนำเราด้วยนะคะ อีกอย่างถือได้ว่าเป็นความโชคดีของเราที่ได้แม่ซาร่ามาแถมอุ้มท้องมาด้วย สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เลิศฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับเลิศฟาร์ม เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนาสายพันธุ์เนื้อ เป็นสายพันธุ์ทางบีฟมาสเตอร์ วากิว แองกัส แบงกัส สายพันธุ์บราหมันก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ทางเราก็มีความต้องการที่จะพัฒนาค่ะ การที่เราได้น้องอังเปามา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วล่ะค่ะ ในโอกาสต่อไป ถ้าเกิดแม่ซาร่ามีอาการเป็นสัด ทางเราจะผสมสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ